ครับ
นะครับ
ขบวน หนึ่งสี
ขบวนพิเศษค่รับ
หนึ่งสี่ศูนย์สี่นะครับ
นะครับขบวน
เอ้ยหนึ่งสี่ศูนย์สามครับ
หนึ่งสี่ศูนย์สามนะครับ เข้าสถานีกาญจนบุรีในเวลาสองทุ่มสามสิบแปดนะครับ
แกก็ลงครับสองฝั่งสี่ฝั่งครับ ลงเรียบร้อย ไม่รู้
ทูแดงทูแดง
เฮ้ย
ครับเอาแมวครับแมวแมวแมว
โอ้ย ขอหลบก่อน ต่อไปครับ แมวครับ ครับขบวน ครับ ครับหนึ่งสี่ศูนย์สามครับ โอ้ย สี่สองหนึ่งแปดนะครับ โอ้ โอ้โห
ขออภัยนะครับภาพภาพเบลอร์นะครับ
โอ้โห แพ็ก
กล้องไม่